Solar Rooftop เราไม่ได้เพียงแค่ช่วยประหยัดค่าไฟอย่างเดียวนะคะ เรายังช่วยโลกค่ะ ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีกด้วย ค่ะ โอ้โห
J POINT on Tour
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับริบบิ้นค่ะ ในรายการ J POINT on Tour ตอนพิเศษ เพราะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับนวัตกรรมที่ช่วยลดโลกร้อนค่ะ แล้วก็ช่วยลดภาระค่าไฟที่มีแต่จะแพงขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ นั่นก็คือนวัตกรรม Solar Rooftop จากบริษัท JGS ในเครือของ J-Mart Group ค่ะ อย่างที่ได้ทราบกันค่ะว่าในปัจจุบันนะคะ โลกของเราค่ะมีอากาศที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์ค่ะ รวมไปถึงหน่วยงานและกิจการโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ ดังนั้นค่ะในการติดตั้ง Solar Rooftop เราไม่ได้เพียงแค่ช่วยประหยัดค่าไฟอย่างเดียวนะคะ เรายังช่วยโลกค่ะ ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีกด้วย แถมยังนำหน่วยคาร์บอนจากการติดโซล่าเปลี่ยนไปเป็นเงินค่ะ จากการซื้อขายคาร์บอนเครดิตได้อีกด้วยค่ะ สงสัยกันไหมคะว่า Net Billing กับ Net Metering แตกต่างกันยังไง ช่วยเราขายไฟคืนทุนในกี่ปีนะ Net Billing คือการคำนวณค่าไฟแบบแยกคิด ระหว่างค่าซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเข้าสู่บ้าน กับค่าไฟจาก Solar Rooftop ที่เรานำไปขายคืน แล้วจึงนำเงินมาหักลบกัน ยกตัวอย่างเช่น เราใช้ไฟไปทั้งเดือน เจ็ดร้อย หน่วย ช่วงเวลากลางวัน สามร้อย หน่วย ช่วงเวลากลางคืน สี่ร้อย หน่วย เราติดตั้งโซล่า ห้าร้อย หน่วย แต่เนื่องจากเราใช้ช่วงกลางวันแค่ สามร้อย หน่วย จะทำให้เหลือขายคืนการไฟฟ้า สองร้อย หน่วย ในหน่วยละ สองจุดสอง บาท ยอดขายไฟคืนเท่ากับ สองร้อย คูณ สองจุดสอง เป็นเงิน สี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะ หักภาษีณที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าไฟ สี่ร้อย หน่วยในช่วงเวลากลางคืน อัตราค่าไฟการไฟฟ้าเฉลี่ยหน่วยละ สี่จุดสอง บาท คิดเป็นค่าไฟ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท หักลบค่าขายไฟท้ายบิล เท่ากับเราจ่ายการไฟฟ้าเพียง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วน Net Metering คือระบบหักลบกลบหน่วยไฟฟ้าที่ใช้ตามจริง จากการผลิตไฟฟ้าที่ได้จาก Solar Rooftop หักลบกับไฟที่ใช้จากการไฟฟ้า ซึ่งผู้ใช้ไฟจะจ่ายค่าไฟตามจำนวนหน่วยไฟฟ้าที่หักลบกันแล้วค่ะ ซึ่งในประเทศไทยตอนนี้จะเป็นการขายไฟคืนแบบ Net Billing เป็นยังไงกันบ้างคะกับสาระความรู้ดีๆ นอกจากจะติดตั้งศูนย์การค้าที่มีขนาดใหญ่แล้วยังสามารถติดตั้งที่บ้านได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวริบบิ้นนะคะจะพาเพื่อนๆ ชาว J Point ค่ะ ไปดูการติดตั้ง Solar Rooftop ที่บ้านกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างตามกันมาเลยค่ะ โอ้โห ที่แห่งนี้เองค่ะ บ้านสุดหรู Luxury Home Style ที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมที่เลือกติดตั้งระบบโซล่าจาก JGS เพื่อช่วยลดค่าไฟฟ้าจากการใช้พลังงานแบบทดแทนค่ะ save เงินในกระเป๋าไปได้เยอะเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย การติดตั้งแผงโซล่ายังช่วยทำให้หลังคาอุณหภูมิลดลงค่ะ ซึ่งส่งผลให้ภายในบ้านเย็นขึ้นอีกด้วยนะคะ เพราะมีการรับประกันอัคคีภัยฟรี หนึ่ง ปี เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานระบบปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆทีมงานวิศวกรจาก JGS พาแนะนำแล้วก็พาเดินชมระบบโซล่ากันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ พี่ทีมงานวิศวกรจาก JGS ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาริบบิ้นเดินชมระบบโซล่าใช่ไหมคะ พร้อมไหมคะพี่ๆ
พร้อมครับ
พร้อมเนาะนั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ นี่คุณผู้ชมคะ คือสงสัยมากๆเลยว่าด้านในเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็พี่วิศวะค่ะ เขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่าด้านในมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ใช้ทำอะไร สวัสดีค่ะพี่วิศวะ
ครับ สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว ริบบิ้นมีคำถามที่สงสัยมากๆ แล้วก็อยากจะถามค่ะ ก็คือ
ได้ครับ
ที่บ้านหลังนี้ค่ะ ติดตั้งระบบโซล่าแบบไหนคะพี่
ที่บ้านหลังนี้ติดตั้งโซล่าระบบ on grid ครับก็เลยก็คือผลิตมาแล้วก็ใช้ไปเลยครับผม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ กี่กิโลวัตต์คะ
ทั้งหมด เก้าสิบ กิโลวัตต์ครับ
เก้าสิบ กิโลวัตต์ โอ้โห เยอะมาก
ครับ
โอ้โห เยอะจริง แล้วก็อุปกรณ์ด้านในนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่ อย่างตัวแรกเลยเนี่ยสงสัยมากเลยมันคืออะไร
อันนี้คืออินเวอร์เตอร์ครับผม
อื
ไว้แปลงไฟจาก
ม
ดี ซี เป็น เอ ซี ครับผม ขนาดก็คือตัวนี้จะเป็น สามสิบ กิโลวัตต์ครับ
สามสิบ กิโลวัตต์เหรอคะ
ทั้งหมดหลังนี้ก็คือมี สอง เครื่องครับ มี สามสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ ห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ
อ๋อ แล้วริบบิ้นอยากรู้มากเลยค่ะ ถ้าติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แบบนี้เนี่ย สามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้กี่เครื่อง
ถ้าเป็นแอร์ก็คือประมาณ หมื่นสอง บี ที ยู ประมาณ แปด เครื่องครับผม
แปดเครื่องค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วตรงนี้อะค่ะ คือค่าวัดไฟอะไรคะ
ก็จะบอกหน่วยที่ผลิตได้ทั้งหมด แล้วก็บอกกระแส บอกแรงดันทั้งหมดของภายในตัวบ้านครับผม
ก็คือโดยการกดตรงนี้
ใช่ครับ
อ่า
ครับ อันนี้ก็จะบอกแรงดันแต่ละเฟสครับ
สามารถเช็คที่นี่ได้เลยอย่างเดียวเท่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับแล้ว เช็คที่แอปพลิเคชันก็ได้ครับผม
อุ๊ยจริงหรือเปล่าคะพี่
จริงครับผม
อืม อยากรู้ว่าสามารถดูค่าอะไรได้บ้างคะ คือฟีเจอร์ในแอปนี้มีอะไรบ้างคะพี่
ครับ ทั้งหมดก็จะดูค่าโหลดการใช้งานภายในตัวบ้านได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็
อืม
ค่าผลิตของแผงโซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อ สามารถดูได้เหมือนกัน
ดูได้ครับ
แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะดูค่าผลิตทั้งหมดรายวันแล้วก็รายเดือน
โอ้
แล้วก็รายปี
อืม
แล้วก็ทั้งหมดที่ผลิตมานะครับ
เรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ทันสมัยแล้วก็ไฮเทคมากเลยค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะสนใจอยากจะติดตั้งระบบโซล่าแบบนี้ค่ะ สามารถติดต่อทีมงาน JGS เพื่อให้คำปรึกษาเลือกซื้อแพ็กเกจโซล่าตามขนาดบ้านของคุณได้เลยค่ะ โดยการสแกน คิว อาร์ หรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์ หก ห้า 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 สี่ สอง แปด สอง แปด ค่ะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ สำรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และบอกเลยนะคะว่าราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีโปรโมชั่นแบบพิเศษสุดๆเลยค่ะ เพียงวันนี้นะคะ คุณติดตั้ง Solar Rooftop ค่ะ นอกจากจะช่วยประหยัดค่าไฟแล้วนะคะ ยังสามารถขายไฟฟ้าคืนได้อีกด้วยค่ะ โดยทุกๆแพ็กเกจนะคะ จะได้รับประกันอัคคีภัย บัตรรับชมภาพยนตร์ฟรีจาก เอส เอฟ Cinema บัตรทานสุกี้ตีน้อยฟรีค่ะ และยังไม่พอนะคะ ขาดไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณยังได้รับคะแนนสะสมแบบรัวๆ จาก J POINT ค่ะ โดยทุกๆ ห้าสิบ บาทนะคะ คุณจะได้รับ หนึ่ง คะแนนค่ะ ซึ่งนำไปเป็นส่วนลดที่ร้านค้าในเครือ J-Mart และพันธมิตรได้อีกด้วยค่ะ ถ้าหากคุณยังไม่ได้เป็นสมาชิก J POINT นะคะ สามารถทำการสมัครสมาชิก J POINT ได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เลยค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นก็หิวแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมาทานสุกี้ตีน้อยฟรีกันนะคะ ริบบิ้นมาถึงที่ร้านสุกี้ตีน้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวริบบิ้นนะคะ จะใช้ J POINT ค่ะ ในการแลกรับสิทธิ์ทานสุกี้ตีน้อยฟรีกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโปรโมชั่นร้านสุกี้ตีน้อยใน J POINT เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะ ที่สุดคุ้มนะคะ คลิกไปที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็คลิกที่แลกคะแนนสะสม จากนั้นก็คลิกที่ Eat and Drink ค่ะ และเราก็เลื่อนลงมาเลยนะคะ เจอแล้วโปรโมชั่นร้านสุกี้ตี๋น้อยค่ะ ซึ่งมีหลายโปรโมชั่นมาก มีทั้งแลกรับส่วนลด ห้าสิบ บาทโดยใช้ ห้าร้อย คะแนนค่ะ หรือว่าจะแลกรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทโดยใช้ หนึ่งพัน คะแนนก็ได้ หรือว่าแลกรับบุฟเฟ่ฟรี หนึ่งท่านมูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ใช้เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ คะแนนเองค่ะ ซึ่งริบบิ้นน่ะพอยเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นริบบิ้นจะใช้สิทธิ์นี้เลยค่ะ ใช้แค่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ คะแนนเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ อย่างที่ได้ทราบกันนะคะว่าสุกี้ตี๋น้อยค่ะ เขามีหลายเมนูมาก คือแบบสามารถสแกนสั่งได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราจะกินแบบอิ่มๆจุกๆ โดยใช้คะแนนจาก J POINT กันเลยค่ะ โอ้โห ดีใจมากคือได้ทานฟรี ค่ะ โอ้โห อาหารเยอะมากเลยค่ะ แต่แน่นอนว่ากินหมดค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยได้ทานฟรีกับ J POINT เพราะฉะนั้นจะต้องทานให้แบบจุใจอิ่มแบบจุกๆกันไปเลยค่ะคุณผู้ชม เริ่มเลยดีกว่า โอ้อิ่มจังตังอยู่ครบ เดี๋ยวริบบิ้นจะใช้คะแนน J POINT ค่ะ ในการแลกรับสิทธิ์ทานสุกี้ตี๋น้อยฟรี ใช้คะแนน J POINT แลกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วค่ะ โอ้โห อิ่มมากเลยค่ะ แล้วก็คุ้มมากในการใช้คะแนน J POINT แลกรับสิทธิ์ทานสุกี้ตี๋น้อยฟรีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ J POINT on Tour อี พี นี้ค่ะ เรียกได้ว่าทั้งอิ่ม แล้วก็ทั้งสนุก ทั้งได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานด้วยนวัตกรรมทางเลือกอย่าง Solar Rooftop ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะติดตั้ง Solar Rooftop นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ หรือว่าจะโทรเบอร์ ศูนย์ หก ห้า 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 สี่ สอง แปด สอง แปด สามารถโทรสอบถามทีมงาน JGS ได้เลยค่ะ แล้วสำหรับ อี พี หน้านะคะริบบิ้นจะพาไปเรียนรู้หรือว่ามีสาระดีๆ หรือจะพาไปเที่ยว ไปกิน ไปชิม หรือไปช็อปที่ไหน สามารถกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปพิเศษพิเศษแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ริบบิ้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย